สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2565 ครับ ยินดีกับทุกท่านที่ถูกหวยเมื่อวานด้วยนะครับ เมื่อวานผมให้เลข 1 กับเลข 9 ไปนะ หวยออก 19 ไอ้15 นะครับ เสียดายถ้าเป็น 19 นี่เต็มๆเลยนะครับ มาสรุปผลบอลเมื่อวานกันหน่อยครับ 5 คู่ที่เราให้ไป คู่แรกครับแมนซิตี้ครับเจอลิเวอร์พูลคู่นี้เนี่ย <coughs> วางลิเวอร์พูลวางสกอร์สูงไว้นะ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะไป 1-0 ครับแมนซิตี้พ่ายไปในนัดนี้ฮะ นี่คือ This is Anfield ครับ โอ้โห บ้านลิเวอร์พูลจริงๆครับ ลูกสวนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สุดยอดมากเลยครับ สกอร์สูงเราเลยไม่เข้านะสกูด้วย <laughs> สกอร์สูงเราเลยไม่เข้านะ โอเค ไม่เป็นไรครับ คู่ต่อมาครับ เราไปคู่ที่ 2 ครับลีดส์ยูไนเต็ดครับเจออาร์เซนอลคู่นี้วางอาร์เซนอล1เม็ดมาแน่ครับ จบไปที่อาร์เซนอลชนะ 1-0 ครับ เจ้าครับ คู่ต่อมาครับแมนยูเจอนิวคาสเซิลคู่นี้คาดการณ์อีกคู่หนึ่งว่าน่าจะจบสูง จบไป 0-0 ครับ ไม่รอดครับ คู่ต่อมาครับแอสตันวิลล่าเจอเชลซีครับ คู่นี้วางเชลซีมีชัย จบไปที่เชลซีชนะ 2-0 กินครับ และคู่สุดท้ายครับเซาท์แฮมป์ตันครับ เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ คู่นี้เนี่ยวางเวสต์แฮมนะครับ คิดว่าน่าจะโอเคนะ ปรากฏว่าเวสต์แฮมเสมอกันไป 1-1 ครับ กินกันไม่ลงเสียครึ่งไปครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล 5 คู่นะครับ วันนี้ผมก็มีทีเด็ดมาให้อีก 5 คู่นำเสนอนะครับ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ทายผลบอลได้ทุกๆวันนะครับ ใครทายถูกครับ อย่าลืมแคปหน้าจอครับ และส่งไปที่ Line @bt88 นะครับ มาขอรับเครดิตฟรีนะครับผมแจกทุกวันวันละ 10 ท่านนะครับ เราไปลุยกับ 5 คู่ของวันนี้เลยครับ Let's go คู่บอล VIP ของเราวันนี้ครับ เราไปกันที่คู่แรกครับซัมโดเรียครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าครับ คู่นี้เคยพบกันมา 5 ครั้งหลังสุดนี่โรม่าชนะถึง 3 นะครับซัมโดเรียชนะมา 1 เสมอกันไป 1 ครั้ง 5 นัดที่บ้านซัมโดเรียเนี่ยซัมโดเรียชนะมา 1 ครับโรม่าชนะไป 2 และเสมอกันไป 2 ครั้ง สถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างซัมโดเรียครับอยู่อันดับ 20 ครับ ฟอร์มอย่างแย่แพ้ 4 เสมอ 1 เล่นในบ้านตัวเองครับเสมอ 2 ครั้งแพ้ไป 3 ครั้ง นัดล่าสุดแพ้กับมอนซ่ามานะครับ 19 1912 ที่ 3-0 เลยนะ ส่วนโรม่าครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ครับ ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เช่นเดียวกัน ตัวผู้เล่นยังไม่เปิดเผยแบบเป็นทางการนะครับ แต่เปิดราคามาที่โรม่าต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับ สูงที่ 2.75 ไหลลงหน้าที่ 2.5 นะครับ คู่นี้เป็นบอล VIP นะครับผมจะส่งบิลให้ในเวลาเดิม1ทุ่มตรงนะครับและแอดเดิม @bt88 นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะจ๊ะ คู่ต่อมาครับเลเช่ครับจะเปิดบ้านแล้วก็เยือนของฟิออเรนติน่าอันดับ16เจออันดับ14ครับ พบกันมา5ครั้งหลังสุดครับแบ่งกันไปคนละ2นัดครับฟิออชนะ2เลเช่ชนะ2เสมอกันไป1ครั้ง5นัดที่บ้านเลเซ่ครับเลเซ่ชนะ1ครั้งฟิออชนะ3และเสมอกันไป1ครั้ง สถิติทั่วไปเจ้าบ้านครับชนะ1เสมอ2แพ้2ฟอร์มในบ้านตัวเองครับเสมอ4นะครับ แพ้1ครั้งแสดงว่าฟอร์มดูดีในบ้านตัวเองนะหนักไปทางเสมอส่วนฟิออครับชนะ3แพ้2ครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ1แพ้ถึง4ครับ เปิดมาราคาที่ฟิออครับต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่ 2.5 ไหลล่วงหน้าที่ 2.25 นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเลเช่ครับมีดีในบ้านมากๆครับยันเสมอมาหลายทีมแล้วนะครับคิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่จบ เลเช่ยันไหวครับวันนี้ขอวางไว้ที่ทีมเจ้าบ้านยันไหวครับ คู่ต่อมาครับบียาร์เรอัลครับอยู่อันดับ9เจอกับโอซาซูน่าครับอยู่อันดับ8ครับ คู่นี้เนี่ยพบกันมา5ครั้งหลังสุดโอซาซูน่าชนะ3นะครับบียาร์เรอัลชนะไป2ครั้ง5นัดที่บ้านบียาร์เรอัลครับบียาร์เรอัลชนะไป3นะครับโอซาซูน่าชนะมา2ครั้งสถิติทั่วไปเจ้าบ้านครับชนะ2เสมอ2แพ้1ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใคร ส่วนโอซาซูน่าครับชนะ2ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้2ครั้งครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ3เสมอ1แพ้1เปิดมาราคาที่บียาร์เรอัลครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับสูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้เป็นบอล2หน้าครับ แต่ขอวางเจ้าบ้านกับสกอร์สูงนะครับบียาร์เรอัลมีชัยและสกอร์สูงที่เป็นไปได้ครับ คู่ต่อมาครับ โกเทนเบิร์กครับจะเปิดบ้านและการมาเยือนของมันโมครับคู่นี้พบกันมา5ครั้งมันโมชนะ4โกเทนเบิร์กชนะ1นะครับ5นัดที่บ้านของโกเทนเบิร์กครับมันโมชนะ3นะครับเสมอไป2ครั้งไม่เคยแพ้กับโกเทนเบิร์กนะครับ สถิติทั่วไปเจ้าบ้านของโกเทนเบิร์กครับชนะ1แพ้ถึง4ครับฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ2แพ้3ส่วนมันโมครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ2แพ้ไป3นะครับ เปิดมาราคาที่มันโมต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่ 2.5 ไหลลงหน้าที่ 2.75 นะครับคู่นี้เหมือนบอลแพ้ทางครับวางมันโมมีชัยครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับชิลเคบอกครับจะเปิดบ้านแล้วก็ยังของแลนเดอร์ครับ คู่นี้พบกันมา5ครั้งครับแลนเดอร์ชนะ3ชิลเคบอกชนะไป2ครั้ง5นัดที่บ้านชิลเคบอกครับชนะ3ครั้งแลนเดอร์ชนะ1และเสมอกันไป1ครั้งนะครับ อันดับ4เจออันดับ2นะสถิติทั่วไปเจ้าบ้านนะครับอย่างชิลเคบอกครับชนะมา4เสมอ1ครับฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ3แพ้2นัด ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองนี่ถือว่าดูดีใช้ได้ ส่วนทีมเยือนครับ ชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งแพ้ 2 ครั้งนะครับ ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เปิดมาราคาที่ชิวเคบอกต่อที่ครึ่งลูกครับ สูงที่ 2.75 นะครับ คู่นี้พบกันทีไรขอวางสูงไว้ก่อนครับ น่าจะจบสกอร์มาสัก 3-1 หรือ 2-2 ได้เลยนะสำหรับคู่นี้ครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล 5 คู่ของวันนี้นะครับ สั้นๆได้ใจความครับ 2 ตัวที่ชอบแล้วกันนะครับ บียาร์เรอัลครับ กับ เลเช่ครับมีดีในบ้านนี่คือ 2 คู่ที่ชอบนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล 5 คู่วันนี้นะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามทีเด็ดได้ทุกวันได้ที่ @bt88 อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ มาอยู่ด้วยกันกับเรานะ ขอยอด sub ครับใกล้ถึง 1,000 เต็มที่แล้วครับ ขาดอีก 15 sub นะครับ ฝากกดให้ด้วยนะกันนะครับ คนที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยินดีกับคนเมื่อวานที่ถูกหวยด้วยนะครับ เมื่อวานผมให้เลข1ไปนะ เด่นๆเลยนะ ออก 15 นะเสียดายนะถ้าออก 19 ที่จะตรงๆกับที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ผมว่าแล้ว 1 ต้องมานะผมให้ 1 กับ 9 ไว้นะครับ 1 มาผมก็ดีใจแล้วครับ หลายๆท่านอาจจะถูกหวยเมื่อวานยินดีด้วยนะครับ นี่คือทีเด็ดบอลวันนี้ครับ ทิ้งท้ายไปเช่นเดิมนะครับ ชอบใจก็จัดขัดใจก็สวน รวยด้วยกันครับ และพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ